สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาร้องเพลงให้ฟังนะ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นเพลงอะไร แต่ก็รอดูนะคะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ แค่เสี้ยวนาทีที่ไม่ทันห้ามใจ ปล่อยใจไปให้มันทำผิด ไม่เคยจะคิดว่ามันจะทำให้เรามีวันสุดท้าย ผิดที่ฉันที่มันไม่รู้ตัว ว่าตัวเองรักเธอเท่าไร และได้ทำร้ายเธอไปอย่างนั้น เรื่องวันนั้นที่ฉันได้ทำพลาดไป เพราะว่าฉันที่ทำให้เธอเสียใจ ถ้าได้ย้อนกลับไปอีกครั้ง จะไม่ยอมให้เธอจากไป กดอันดูตรงไหนมีทางได้ไหมให้แก้ตัว คนคนนี้เพิ่งรู้สึกตัวในวันที่สายไป มารู้ตัววันที่ไม่มี ที่ตรงนี้เงียบเหงาเท่าไร โอ้เธอ กลับมาเริ่มต้นใหม่ได้หรือเปล่า เพราะไหมเพราะไหม เขินนะเนี่ยถ้าบอกว่าเพราะ แบบว่าเสียงสองหน่อยๆใช่ไหม ตลกไหม เสียงสองนิดนึงนิดนึงจริงๆแล้วนะคะแอปเนี้ย เราถ่ายรูปผ่านแอปสโนนะ เราไม่ได้แบบถ่ายกล้องสดเพราะว่าผิวเราไม่ได้ดีขนาดนั้นเข้าใจไหม แล้วแบบ นี่คือผมไม่ได้สระคือแบบโคตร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 มันเลยเดี๋ยวจะเอาไปสระผมละ ดูสิ เป็นแม่นางอะไรก็ไม่รู้ ผมก็เป็นแบบนี้ มันไม่สวยเลย แต่ว่าแสงไฟกำลังดีนะผิวก็แบบเนียนมากเลยถ่ายผ่านแอปนี้แต่ว่าตรงนี้นี่ก็คือสิวขึ้น ตลกไหม ตลกเนาะ เอาละค่ะ จริงๆเพลงอื่นก็มีอีกนะแต่ว่า เหมือนจะร้องไม่เป็น เหมือนจะร้องไม่เป็นโอ้ย เริ่มตาลายละเริ่มตาลาย เห็นชื่อเพลง ไม่ใช่เพลงที่ต้องการ เดี๋ยวก่อนนะ มาลองเพลงนี้ดูนะคะ ลองเพลงนี้ดูก่อน ลองเพลงนี้ดูนะ จริงๆ ถ้ามีดนตรีจะดีมากๆเลย แต่ว่านี่มันไม่มีดนตรี เข้าใจไหม ก็เลยแบบอะไรวะเงี้ย This sounds like hell, but I keep telling myself it's gonna get better, but it's taking forever. I try to go out, but every time I leave the house, something reminds me of what's now behind me. Every day I let go just a little bit more.
โอเคไหม พอไหม พอไหม นี่แหละ คนมันสวยทำอะไรก็ดีว้าวยังอยู่ในขั้นร้องเพลงแบบ begin มากๆ beginner เนาะ ไปไปละ